ทุกสายตาเนี่ยจับจ้องไปที่โดนัลด์ทรัมป์นะฮะไปหาเสียงนะฮะไปพูดหาเสียงตามรัฐต่างๆนะครับเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นภาพที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจัดหนักจัดเต็มใส่ไบเดนอีกแล้วกามาลาแฮร์ริสอีกแล้วนะฮะก็สไตล์เดิมนะครับด่าเหมือนเดิม <laughs> กลับมาด่าเหมือนเดิมอีกแล้ว ตอนแรกกะว่าจะไม่น่าจะด่าแล้วหลังจากนี้ปรากฏว่ากลับมาด่าเหมือนเดิม ก็ตามนั้นคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ด่าคุณโจไบเดนกับคุณกามาลาแฮร์ริสเละเทะนะฮะเสียหายเลย พอสมควรว่าเป็นประธานาธิบดีที่แย่ที่สุดเลยทำประเทศทุกอย่างพังของมันก็โคตรแพงอะไรประมาณนี้นะฮะของโคตรแพงคุณดูนะออกไปซื้อของเนี่ยแพงขึ้นทั้งเท่าไหร่ประมาณนั้นนะรถ อี วี จีนก็ทำอะไรไม่ได้เรื่องซักอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นผมสิผมจะทำนู่นนี่นั่น หนึ่ง สอง สาม สี่นะเรียกว่า aggressive style Trump เหมือนเดิมนะครับการหาเสียงแบบนี้เนี่ยมันทำให้เกิดเอฟเฟกต์อยู่ สอง อย่างนะครับอย่างที่หนึ่งเนี่ยคือกลุ่มสนับสนุนกลุ่มที่สนับสนุนทรัมป์เนี่ยต้องบอกว่าชอบมากกว่าเดิมอีกนะฮะชอบอยู่แล้วก็ชอบมากกว่าเดิมคือแบบต้องอย่างนี้สิประธานาธิบดีมันจะต้องพูดอะไรตรงไปตรงมานะฮะไม่ต้องอ้อมค้อมไม่ต้องไปเกรงใจอะไรนะไม่ต้องไปเกรงใจใครจะคิดอย่างไรนะฮะมันเรื่องจริงพูดไปนะคิดยังไงก็พูดไปเลยประมาณนี้อยากให้นโยบายมันแปลกๆแบบนี้แหละไม่เหมือนใครดีไม่เหมือนนักการเมืองทั่วไปคิดนะคนที่เป็น เอฟ ซี ก็จะคิดแบบนั้นนะครับส่วนคนที่เกลียดอยู่แล้วเนี่ยก็เกลียดไปอีกนะฮะคือคนรักรักอยู่แล้วเนี่ยก็รักขึ้นคนเกลียดก็เกลียดขึ้นนะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะเพราะว่าการหาเสียงเนี่ยมันค่อนข้างพาดพิงไปยังคนต่างๆนะฮะหลายคนก็มาโจมตีบอกว่าแม่ถึงจะหาเสียงยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ควรจะต้องสร้างความดีบนการเหยียบหัวคนอื่นหรือเปล่านะฮะการ discredit คนอื่นเนี่ยมันเป็นการหาเสียงที่มันไม่ดีเลยนะคุณมีนโยบายอะไรคุณก็พูดมาไม่ใช่ไปด่าชาวบ้านนะฮะมันไม่ค่อยดีหรอกนะก็ด่าเละเทะเหมือนกันแหละนะแล้วก็พูดกับผู้นำคนอื่นเหมือนง่ายมากเลยนะพูดพูดประมาณว่าเนี่ยคุณอะไรนะคุณคิมจองอึนเนี่ยคงคิดถึงเขาแน่นอนผมเคยคุยกับเขานะบอกทำไมคุณจะต้องไป take it serious นะทำให้ชีวิตมันยุ่งอะไรขนาดนี้นะฮะคุณคุณไปสะสมทำไมไอ้พวกนิวคงนิวเคลียร์อาวุธเนี่ยนะฮะมาคุณคุณเคยเล่นเบสบอลไหมเดี๋ยวผมจะพาคุณมาดูเกมเบสบอลนะนะมีอารมณ์ขันด้วยนะคือมันทุกอย่างมันดูกลายเป็นหยอกล้อไปหมดปูตินง่ายมากผมโทรไปหาแป๊บเดียวผมรู้จักนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นสีจิ้นผิงเนี่ยก็ดีนะฮะเป็นก็ชมนะจริงๆชมสีจิ้นผิงนะค่อนข้างที่จะทำอะไรแหวกแนวกว่าประธานาธิบดีคนทั่วๆไปนะการชมประธานาธิบดีของจีนเนี่ยต่อหน้ากลางการหาเสียงเนี่ยไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนะครับชมว่าแบบเป็นคนที่เอาอยู่เอาประเทศอยู่ powerful นะฮะแล้วก็คิดแต่ละอย่างก็ทำเพื่อประเทศทั้งนั้นนะฮะก็รู้หลบเป็นปีกอะนะฮะแกสไตล์ของแกนะโดยเฉพาะยิ่งการชมโดยคุณอีลอนมัสก์นะชมแบบจริงจังด้วยนะฮะพร้อมกับยอมรับว่าอีลอนมัสก์เนี่ยจ่ายให้เขา <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ว่าทำไมชมนะ แต่ว่าอีลอน มัสก์เนี่ยชมจ่ายให้เขาคือบริจาคให้เขาเนี่ยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อสัปดาห์ไอ้ต่อเดือนนะต่อเดือนนู้นเว้ยโคตรเยอะเลยนะฮะพันกว่าล้านอ่ะโอนให้พันกว่าล้านทุกเดือนนะฮะมาสนับสนุนแคมเปญการเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์นะฮะก่อนหน้านี้ก็ไม้มือไม้เมากันแต่ตอนนี้ก็จูบปากกันแล้วนะครับจ่ายตังค์ให้พันกว่าล้านทุกเดือนนะมันไม่จูบปากไม่ได้นะต้องชมนะฮะคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ชมเรียกว่าไล่ทีละคนเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตอนแรกตอนแรกก็จะตึงๆกับคุณอีลอนต้องบอกว่าเป็นสไตล์การหาเสียงที่โคตรไม่เหมือนใครนะคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแกแกไล่ไปทีละ <laughs> แกทำอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านอ่ะแกก็เอาผลประโยชน์เป็นหลักดีกว่าใครใครดีกับแกก็ดูเหมือนจะต้องดีตอบนะครับตามผลประโยชน์เลยเท่าที่เห็นนะครับถ้าใครเป็นศัตรูเนี่ยก็ด่าเละเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับการเมืองสหรัฐคือ unpredictable ถ้าโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ทีนี้ก่อนหน้านี้มันก็ถูกจับตามองไปตรงนั้นนะครับพอตกเข้าช่วงช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับก็เกิดประเด็นนี้ขึ้นมาเรื่องของการจะต้องออกแล้วล่ะนะครับจริงๆข่าวมันมาช่วงสองสุดสัปดาห์เนี่ยผมก็มีการพูดไว้นะถ้าถ้าจำจำกันได้ว่าตอนนี้กดดันมากตอนนั้นนี้ผมค่อนข้างมั่นใจยังไงไบเดนก็ได้เป็นประธานเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวแทนของเดโมแครตเพราะว่ามันหาคนอื่นไม่ได้นะครับแต่ด้วยเนื่องการไป perform ไม่ดีบนดีเบตนะฮะเรียกว่าสู้ไม่ได้เลยดีกว่าพอมันสู้ไม่ได้เลยเนี่ยมันทำให้ทีมงานด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเริ่มคิดถึงการเปลี่ยนตัวผู้ชกนะฮะบอกว่าแน่นอนแหละก่อนหน้านี้เนี่ยคุณโจไบเดนมีภาษีดีสุดนะถึงแม้จะดูแก่ไปบ้างนะครับแต่ว่าโพลต่างๆการสำรวจเนี่ยมันก็พอฟัดพอเหวี่ยงมันก็ชนะแพ้ชนะแพ้เหลื่อมๆแบบนี้นะครับถ้าไปเปลี่ยนตัวเอากัมลาแฮร์ริสหรือเอาคุณฮิลลารีคลินตันอะไรเงี้ยมีอยู่ใน list เนี่ยขึ้นไปชกเนี่ยมันจะเสียโมเมนตัมโพลเนี่ยตอนนี้มันให้ไบเดนเป็นผู้นำอยู่แต่หลังจากที่มีการดีเบตกันแล้วมันแพ้เละเทะหลุดลุ่ยอย่างนั้นนะครับคะแนนเสียงมันก็ชัดเจนเลยนะฮะ last swing state เนี่ยโอนให้ทรัมป์หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เข้าตาจนแล้วสำหรับเดโมแครตมีการเขาเรียกว่าอะไรเหลือสิบกว่าสัปดาห์นะโคตรน้อยนะฮะเหลือสิบกว่าสัปดาห์ในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับตัดสินใจเปลี่ยนแม่ทัพกลางศึกดีกว่านะเรียกคำนี้ได้ไหมเปลี่ยนแม่ทัพกลางศึกซึ่งโคตรอันตรายปกติเขาไม่ทำกันแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยแม่ทัพติดโควิดฮะแม่ทัพไม่พร้อมบัญชาการนะแม่ทัพดูไม่ค่อยพร้อมเลยนะหลายเรื่องโอกาสคือเหมือนคล้ายๆกับหลังพิงฝาละเปลี่ยนไปลุ้นเอาดาบหน้าดีกว่าก็รู้นะว่าเปลี่ยนแล้วมันจะมันก็ไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่าการเปลี่ยนไปลุ้นเอาดาบหน้ามันก็ยังดีกว่าเอาแม่ทัพคนเดิมอะนะตอนนี้เดโมแครตคิดแบบนั้นนะฮะการเปลี่ยนไปอีกคนมันยังพอมีลุ้นนะฮะคิดแบบนั้นเลยนะคิดแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมมันก็เลยสวิงนะครับแล้วก็ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการไปล็อบบี้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นไปล็อบบี้ประธานาธิบดีนะคุยกันเต็มที่เลยบอกว่าท่านก้าวลงเหอะลงแบบสง่างามเพราะว่าถ้าท่านยังฝืนต่อไปเนี่ยคนในพรรคก็ไม่สนับสนุนสังเกตได้จากอะไรสังเกตได้จากเอ่อสปอนเซอร์ก็ไม่เข้านะครับคนบริจาคเนี่ยนายทุนต่างๆเนี่ยหยุดโฮการบริจาคไว้หมดเลยนะบอกว่าคุณไปเคลียร์ในพรรคของคุณให้เรียบร้อยก่อนพอเงินมันไม่เข้าอันนี้เรื่องใหญ่ก็มีการเคลียร์กันเรียบร้อยตอนนี้ก็เลยนำมาสู่การประกาศวางมือ นะครับแต่ว่าจะยังคงเป็นประธานาธิบดีไปจนจบเทอมนะไม่ใช่ว่าลาออกจากการเป็นประธานาธิบดีนะครับแค่แค่ประกาศว่าจะไม่เลือกตั้งและหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ endorse มีการสนับสนุนแล้วกันนะสนับสนุนคุณกามาลาแฮร์ริสนะฮะซึ่งเป็นคู่หูของแกนะ running mate เนี่ยเป็นรองรองประธานาธิบดีขึ้นเป็นตัวแทนต่อจากแกต้องบอกว่าหนักจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเอาชื่อกามาลาแฮร์ริสเนี่ยคู่กับฮิลลารีคลินตันซึ่งก็สูสีนะฮะยังยังไม่มีใครอยากจะฟันธงว่าใครจะชนะหรือแพ้นะครับแต่ว่าก็มีข่าวเรื่องของกามาลาแฮร์ริสเนี่ยเริ่มเดินแคมเปญแล้วนะตั้งแต่ไบเดนยังไม่ drop ผมเชื่อว่ามันไม่ต้องรอหนังสือออกมาหรอกนะหลังม่านคงคุยกันเรียบร้อยแล้วผมว่าเอะใจตั้งแต่กามาลาแฮร์ริสเนี่ยเริ่มเริ่มเดินเดินหน้าแคมเปญในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วนะครับว่าเอ๊ะจะเดินแคมเปญอะไรตอนนี้นะครับเพราะไบเดนเนี่ยก็ยังออกมายืนยันว่าไม่ลงจากตำแหน่งและยังคงชิงต่อไปนะครับแต่กามาลาแฮร์ริสเดินเดินเดินแคมเปญแล้วอะพอเดินแคมเปญแล้วเนี่ยก็เป็นอันรู้กันว่าจริงๆเบื้องหลังเนี่ยก็อาจจะโทรศัพท์กริ้งไปหากามาลาแหละนะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะลงนะเดี๋ยวผมจะ endorse คุณแต่ว่าตอนนี้จดหมายยังไม่ออกแต่คิดว่าน่าจะไปออกวันวันอาทิตย์อะไรเงี้ยนะครับก็เนี่ยประมาณนี้แหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกามาลาแฮร์ริสก็น่าจะเดินเกมรอเรียบร้อยแล้วนะก็ตอบรับทันทีพอนาทีหลังจากที่คุณ โจไบเดนเนี่ย Twitter ทวิตใช่ไหมเขียนจดหมายแปะลงไปเนี่ยกามาลาก็ตามสวนทันทีนะอย่างรวดเร็วอันนี้เป็นรายงานสดนะต้องบอกว่าสดจริงๆสดแบบสดสดสดนะคุณเห็นไหมอัปเดตเมื่อสองนาทีที่แล้วนะจากบูมเบิร์กนะครับใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะอัปเดตอย่างนี้เลยเนี่ยเมื่อหนึ่งเมื่อสามนาทีที่แล้วมีอะไรบ้างเมื่อห้านาทีสิบแปดนาทีที่แล้วคือไล่ไปย้อนไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ว่าผมไม่สามารถไล่ทุกเหตุการณ์ได้ผมขอสรุปไปทีละ bullet ก่อนนะครับประเด็นที่หนึ่งเนี่ยแน่นอนเรารู้แล้วว่ากามาลาเอ่อรู้รู้ว่าโจไบเดนเนี่ยจะไม่ลงเลือกตั้งครั้งหน้านะครับแต่ว่าจะยังคงรักษาตำแหน่งนี้อยู่นะจะดำเอ่อเรียกว่าทำหน้าที่เป็นประธานาธิบดีต่อไปจนจบเทอมแล้วก็มีการสนับสนุนกามาลาแฮร์ริสอย่างเต็มตัวนะครับไม่ได้สนับสนุนฮิลลารีคลินตันแต่อย่างใดข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าคุณโจไบเดนจะไม่สนับสนุนใครนะครับแล้วก็ให้ไปชี้กันเองนะให้พรรคเลือกกันเองแต่ตอนนี้โจไบเดนรู้สึกจะสนับสนุนกามาลาแล้วนะครับ He said he intend to serve out his full term as president นะครับแล้วก็คุณโจไบเดนเนี่ยยืนยันนะว่ายืนยันนั่งยันนอนยันนะว่าจะอยู่จนครบเทอมอย่างแน่นอนนะครับ Harris said คุณกามาลาแฮร์ริสก็ออกมาพูดเช่นเดียวกันนะ he plan uh, she plan to win Democratic nomination โอ้ขีดเส้นใต้คำนี้เลยนะก็แสดงว่าเตรียมตัวมาสักพักแล้วนะฮะแสดงว่ามีการพูดคุยบอกกล่าวกันมาตั้งแต่ช่วงเผลอๆบอกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วด้วยซ้ำแล้วก็มีการเตรียมตัวในช่วงวันเนี่ย weekend ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้คิดใหญ่แล้วคิดใหญ่ทำใหญ่นะกามาลาแฮร์ริสตอนนี้พองแล้วนะครับอยากที่จะเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตเต็มตัวแล้วแล้วก็อยากที่จะชนะการเลือกตั้งในพรรคเนี่ยแหละนะฮะลองดูทาง Biden decisions come after weak pressures to pull out นะครับก็การตัดสินใจครั้งนี้ของคุณโจไบเดนเนี่ยมาพร้อมกับแรงกดดันที่มหาศาลทั้ง ในและนอกพรรคนอกพรรคนี่โดนเต็ม steam อยู่แล้วเรื่องของดีเบตโดนด่าเละเทะนะครับสปอนเซอร์ไม่เข้าในพรรคเองก็หวั่นไหวสั่นคลอนนะไม่เชื่อมั่นในลุงโจอีกต่อไปนะถึงแม้ประสบการณ์การเมืองลวดลายอะไรจะดูมากที่สุดในพรรคแล้ว แต่ว่ามันมากเกินไปจนจนจนทุกคนว่าพักได้แล้วประมาณนี้ดีกว่า ทันทีที่มีการประกาศนะว่าไม่ไปต่อเนี่ยโอ้โหคลินตันนะฮะคลินตันวาเลนนิวซัมแบ็คเคอร์สนะครับก็มีการสนับสนุนคุณแฮร์ริสทันที อันนี้คือฝั่งที่ยืนอยู่ข้างกัมลาแฮร์ริสนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีอีกฝั่งที่กัมลาก็ต้องสู้ด้วยนะฮะก็ลองดูครับว่าจะได้เป็นหรือเปล่า ถ้าไม่เอากัมมาลาจะเอาใคร อันนี้แหละคือคำถามนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดยังไงนะ เพื่อนๆคิดยังไงถามไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆคิดว่าใครจะได้เป็นเอ่อ nominate นะก็คือเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตนะคุณคิดว่าใครจะได้เป็น แล้วเป็นเนี่ยจะชนะไหม <laughs> สองคำถาม ใครจะได้เป็นนะแล้วก็เป็นเนี่ยแล้วจะไหวไหมนะครับหลายคนก็บอกว่าใครมาก็เหอะนะโดนัลด์ทรัมป์ก็เอาไปกินอยู่ดีนะอ่ะน่าสนใจนะครับ ไปดูกันต่อที่จดหมายของคุณโจไบเดนนะผมไปแล้วอยากจะอ่านให้ฟังเฉยๆนะเพราะมันเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายในฐานะประธานาธิบดีนะอาจจะมีอีกนะในช่วงเทอมที่เหลือแต่ว่าอันนี้คือน่าจะเป็นจดหมายท้ายๆแล้วล่ะเขาก็บอกว่าการโพสต์ครั้งนี้ในโพสต์ขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับคือเมื่อวานเนี่ยก็คือสดๆร้อนๆที่ผ่านมาเองเพราะว่าที่อเมริกายังวันที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่นะครับหลังจากก่อนหน้านี้นะสามปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำผลงานนะฮะได้ได้อย่างดีเยี่ยมในในฐานะชาติชาติหนึ่งนะครับตอนวันนี้ผมกล้าพูดได้เต็มเต็มปากเลยนะว่าอเมริกาคือประเทศที่มีเศรษฐกิจแข็งแกร่งที่สุดในโลกอืมใช่ใช่แต่แข็งแกร่งบนความอ่อนคนอื่นนะตอนนี้สร้างประวัติศาสตร์นะฮะลงทุนแล้วก็สร้างชาติขึ้นมาใหม่นะครับนะเรื่องของ healthcare ก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็เรื่องของทหารผ่านศึกนิ้ว veteran อะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะผมผลักละผลักดันนโยบายต่างๆ กฎหมายต่างๆ คือพูดความสำเร็จของตัวเองที่ผ่านมา เรื่องของ first gun safety law นะครับ in thirty years ไม่มีใครทำมาได้มาก่อนในรอบ สามสิบ ปี ผมเนี่ยทำได้นะฮะ African American Woman เนี่ยก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็รวมไปถึงก็บอกเนี่ยคือประวัติศาสตร์เลย ผมได้จารึกประวัติศาสตร์ไว้หลายเรื่องก็เคลมผลงานตัวเองเยอะพอสมควรนะครับอเมริกาไม่เคยยืนอยู่จุดสูงขนาดนี้มาก่อน บนการนำของใครทั้งนั้นนะฮะเราเนี่ยแหละหลังจากที่เรานำอเมริกาเนี่ยเราเรานำอเมริกามาอยู่ที่จุดที่สูงมากๆ สูงที่สุดไม่มีใครเคยทำได้แบบนี้มาก่อนนะครับก็สุดยอดเลยนะครับใครเป็นแฟนคลับก็ปรบมือให้นะใครใครไม่ชอบก็อาจจะหมั่นไส้ต่อนะ <laughs> เรื่องปกตินะอ่าว่ากันไปแต่นี่คือสิ่งที่คุณโจไบเดนบอก หลังจากที่ประกาศเคลมตัวผลงานต่างๆ ในตลอด สาม ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณโจไบเดนก็ยังพูดต่อนะครับผมรู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย without you ถ้าไม่มีพวกคุณนะพวกคุณในที่นี้คือ American people นะประชาชนชาวอเมริกันทั้งหมด หลังจากที่อยู่ด้วยกันเนี่ยรวมกันเนี่ยเราอยู่ประมาณนั้นนะฮะรวมกันเนี่ยเราสามารถต่อกรกับพวก pandemic นะคงจะหมายถึงโควิด สิบเก้า นะ century pandemic นะไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ worst economic crisis นะครับก็คือสถานการณ์เศรษฐกิจที่ย่ำแย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับหลังจาก the Great Depression นะครับเราผ่านมันมาได้ American people ช่วยเขาไว้นะครับเราได้ปกป้องปกปักรักษาประชาธิปไตยของพวกเราประมาณนี้โอเคแล้วก็เราได้ strengthens นะครับก็สานสัมพันธ์นะต่อต่อ alliance นะก็คือพันธมิตรต่างๆทั่วโลกเป็นอย่างดีนะนี่คือสไตล์ของโจไบเดนอยู่แล้ว ชอบที่จะประสานงานแล้วก็ทำงานกับชาติอื่นเป็น partner กันนะครับ It has been great honor of my life serve as your president นะครับมันเป็นเกียรติอันสูงของผมนะในชีวิตผมที่จะได้ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานาธิบดีของพวกคุณนะในที่นี้คือประชาชนชาวอเมริกานะครับ Has been my intention seeks re-elections นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะมีอยากจะลงเลือกต่อนะก็ยังแอบไม่วายพูดนิดนึงนะบอกว่าจริงๆก็มีความตั้งใจของผมนะที่อยากจะกลับมา re-elect อีกครั้งหนึ่งนะฮะเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งเข้าใจเหตุผลนะก็ไม่ได้พูดว่าเหตุผลคืออะไรแต่ว่ามันคงจะเป็นการดีที่สุดถ้าผม step stand down ถ้าผมออกจากตำแหน่งของผมนะไม่มี election คือก็ยังยืนยันนะผมอยากจะเลือกตั้งนะแต่ว่ามันก็มีเหตุผลบางอย่างนะมันคงจะดีกว่าสำหรับพรรคแล้วก็ประเทศนะฮะถ้าผมจะ stand down แล้วก็โฟกัสเฉพาะงานที่ผมจะต้องทำในส่วนที่เหลือก่อนจะจบเทอมนี้ก็เพียงพอแล้วประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่คุณโจไบเดนออกมาให้เหตุผลก็ขอบคุณประชาชนชาวอเมริกันบอกเหตุผลว่าผมมันคงจะดีกับประเทศและพรรคมากกว่าถ้าผมจะ step down แล้วก็โฟกัสกับงานที่เหลือจนจบเทอมต่อไปนะครับหลังจากนั้นคุณโจไบเดนก็เข้าเรื่องเลยนะครับ I will speak to the nations later this week นะฮะ or more detail about my decision เดี๋ยวผมจะออกมาพูดกล่าวสุนทรพจน์นะเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะในรายละเอียดเนี่ยอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการตัดสินใจของผมนะหลังจากนี้ผมขออนุญาตนะครับแสดงความขอบคุณนะกันทุกๆท่านที่ work hard นะครับทำงานเพื่อผมทำงานอย่างหนักเพื่อผมนะครับเกี่ยวกับงานของ elect re-elect คือการเข้าสู่สนามเลือกตั้งก็ทีมงานของแกเนี่ยทีมงานเลือกตั้งของแกเนี่ยขอบคุณมากๆเลย I want to thank Vice President Kamala Harris ผมอยากจะขอบคุณคุณ Kamala Harris นะ being extraordinary partner นะครับหลังจากที่เป็นคู่หูกันมาเนี่ยทำงานด้วยกันอย่างดี ผมเนี่ยอยากจะแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งนะครับ heartfelt appreciation นะครับแล้วก็แปลแบบภาษาซึ้งๆได้ว่าอยากจะขอแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งแก่ประชาชนชาวอเมริกานะ for faith สำหรับความศรัทธาแรงศรัทธาความเชื่อมั่นที่ มีให้กับตัวผมนะประมาณนั้นมาพูดซะซึ้งตอนจบเลยนะครับ ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรที่อเมริกาไม่สามารถทำได้นะครับ ถ้าเราทำอยู่ด้วยกันเราก็จะทำได้อะไรก็ว่ากันไปนะประมาณนี้นี่คือจดหมายของคุณโจไบเดนนะพูดซะยาวแล้วก็ซึ้งแต่หลักใจความสั้นๆ ก็คือผมลงแล้วนะ ผมไม่อยากจะไปต่อผมแต่ผมต้องลงเพราะว่าเพื่อประโยชน์ของพรรคแล้วก็ประเทศนะผมเลยจำเป็นต้องลงแล้วก็ผมคล้ายๆกับสนับสนุนแหละกามาลาแฮร์ริสนะมีการขอบคุณด้วยอ่ะประมาณนี้หลังจากที่จดหมายฉบับนี้ออกมากามาลาแฮร์ริสฮะก็ไม่รอช้าที่จะตอบรับทันทีนะครับ เริ่มต้นก่อนเลยนะสี่ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยก็มีการพูดเลยนะครับนี่มันมันอัปเดตมากนะเมื่อ สี่ ชั่วโมงที่แล้วเองนะฮะ On behalf of American people ในฐานะที่เป็นประชาชนชาวอเมริกันคนหนึ่ง อันนี้พูดในฐานะประชาชนไม่ได้พูดในฐานะของ uh, running mate นะหรือคู่หูหรือ vice president นะฮะในฐานะที่เป็นประชาชนชาวอเมริกันคนหนึ่งดิฉันเนี่ยอยากจะขอบคุณคุณโจไบเดนมากๆสำหรับ his extraordinary leadership นะครับสำหรับความเป็นผู้นำนะการนำประเทศในฐานะประธานาธิบดีนะ President of United States of America นะครับ and his dedicate นะสำหรับความทุ่มเทการอุทิศแรงกายแรงใจให้กับประเทศนะครับ of service of our country ดิฉันเนี่ยมีเกียรติได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับการ endorse นี่เขียนตรงๆตัวเลยนะ President endorsement นะหรือการการตีตาการสนับสนุนแล้วกันนะฮะการสนับสนุนจากท่านโจไบเดนประมาณนี้นะครับ my intention แล้วก็ไม่วายนะครับขีดประโยคสุดท้ายนี่คือประโยคไฮไลท์เลยครับ ความตั้งใจของดิฉันเนี่ยก็คือตั้งใจทุ่มสุดตัวเลยฮะที่จะเป็นตัวแทนพรรคไปเลือกตั้งแข่งกับคุณโดนัลด์ทรัมป์ให้ได้นะก็คือตอบรับเต็มตัวแล้วก็ไม่ปฏิเสธนะฮะพร้อมลุยนะพร้อมทุ่มสุดตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้ติดตามให้ดีนะเพราะว่ามันเหลือไม่เยอะแล้วนะสำหรับการหาเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยเดโมแครตเองถ้าจะเอาใครก็ต้องต้องเอาเดี๋ยวนี้แล้วนะฮะอ่ะประมาณนั้นก็คือคนนึงชงมาคนนึงก็รับสวยงามนะครับคุณกัมลาแฮร์ริสแต่ยังไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าแกจะได้เป็นตัวแทนหรือเปล่านะอันนี้เราต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่งทีนี้เราไปดูอากัปกิริยาการหลาย ๆ ท่านแล้วกันนะแวดวงการเมืองของสหรัฐอเมริกานะคุณแอนโทนีบลิงเคนก็ไม่วายนะครับทวิตทันทีหลังจากที่ได้รับทราบข่าวของคุณโจไบเดนนะการตัดสินใจของคุณโจไบเดนว่าจะไม่ไปต่อนะครับแอนโทนีบลิงเคนนะครับก็ดูเหมือนจะรู้ตัวนะว่าคงจะไม่ได้ทำหน้าที่นะการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศต่อนะครับเพราะว่าบอกได้เลยว่าถ้าถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์มาไม่เอาบลิงเคนอยู่แล้วนะครับงั้นก็เหมือนรู้ตัวก็มีการออกมาขอบขอบคุณนะครับนะฮะมันก็เป็นเกียรติของผมนะ honor of my life to work ทำงานร่วมกับคุณโจไบเดนมาโอ้โหตลอด ยี่สิบสอง ปีด้วยนะครับ คุณไบเดนเนี่ยได้กอบกู้นะความเป็นผู้นำของโลกนะกลับมาสู่สหรัฐอเมริกาอีกครั้งนะฮะอะไรประมาณนี้ I'm looking forward to build the record with him นะฉันผมเนี่ยก็อยากจะอยากจะสร้างประวัติศาสตร์กับท่านนะฮะ with him over the next six months นะในช่วง หก เดือนที่เหลือเนี่ยแหละก็พูดง่ายๆเทอมที่เหลือจนจบเนี่ยก็เดี๋ยวจะพยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะประมาณนั้นนี่คือแอนโทนีบลิงเคนส่งเสียงมานะครับ ไปดูท่านอื่นๆบ้าง เจ ดี Vance นะ เจ ดี Vance ก็รู้อยู่ว่าจะพูดอะไรนะ คุณ เจ ดี แวนส์เนี่ยก่อนหน้าที่จะมีการประกาศลาออกแล้วกันนะ เพราะมัน ห้า ชั่วโมง คุณต้องดูเวลาก่อน อันนี้คือการพูดก่อนที่คุณสูสีตอนที่โจไบเดนกำลังมีจดหมายออกมานะ เจ ดี แวนส์ออกมาบอกว่า it has been worst president นะฮะ ก็ก่อนหน้านี้ก็มีการโจมตีแหละว่าคุณโจไบเดนเนี่ยเป็น worst president คือประธานาธิบดีที่แย่ที่สุดในตลอดชีวิตของผมเลยนะคราวนี้ก็เป็นฝ่ายทรัมป์เต็มตัวแล้วล่ะ ประกาศปาชาดะกับทุกคนนะ ปกป้องทรัมป์เต็มที่เลยนะครับ เขาเป็นประธานาธิบดีที่แย่ที่สุดใน my life นะครับ แล้วก็กัมมาลาแฮร์ริสฮะ กัมมาลาแฮร์ริสเนี่ยก็อยู่ข้างๆประธานาธิบดีคนที่แย่ที่สุดที่ผมคิดว่ามันแย่ที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับงั้นกัมมาลาแฮร์ริสเนี่ยอยู่ข้างๆเขาเลยทำทุกอย่างนะฮะ with him with him every step on the way ก็คำถามก็คือคล้ายๆกับประมาณว่าแล้วก็กัมมาลาก็อยู่ด้วยกันมาตลอดแล้วกัมมาลาจะแตกต่างอะไรกับคุณโจไบเดนนะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หาเสียงให้ทรัมป์ต่อไป ดูกันต่อนะครับ อันนี้ก็คุณเคียร์สตาร์เมอร์นะครับนายกของอังกฤษเองก็ออกมาแสดงความเขาเรียกว่าอะไร respect นะฮะก็เคารพต่อการตัดสินใจของคุณโจไบเดนนะ I respect ผมเนี่ยเคารพการตัดสินใจของคุณโจไบเดนนะครับที่แล้วก็ look forward together นะ remain his presidency ก็หวังว่าจะร่วมงานกับท่านเนี่ยในช่วงวาระที่เหลือแล้วกันนะฮะอะไรประมาณนี้อืมรู้งานรู้งานนะทุกคนก็รู้งานก็ตอบรับนู่นนี่นั่น ทีนี้ เรามาดูโดนัลด์ทรัมป์หน่อยดีกว่านะครับบรรยากาศการหาเสียงเมื่อวานเนี่ยนะฮะพูดค่อนข้างที่จะหนักไปเรื่องของอให้ฟังช็อตนี้นะช็อตเกี่ยวกับเรื่องของรถ
And next we will end
อี วี ที่กำลังจะบุกอเมริกาเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์จะทำอย่างไรนะประมาณ หนึ่ง นาทีกับ ห้าสิบ วิอ่ะเชิญ
And next, we will end the ridiculous and actually incredible waste of taxpayer dollars that is fueling the inflation crisis. They've spent trillions of dollars on things having to do with the Green New Scam. It's a scam. And that's caused tremendous inflationary pressures in addition to the cost of energy. And all of the trillions of dollars that are sitting there not yet spent, we will redirect that money for important projects like roads, bridges, dams, and we will not allow it to be spent on meaningless green new scam ideas.
นโยบายการแก้ inflation ของคุณโจไบเดนเนี่ยหรือเงินเฟ้อของโจไบเดนเนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นเรื่องของพลังงานนะครับแล้วก็เดี๋ยวคงจะเอาไอ้ตัวโปรเจกต์เก่าของแกออกมานะ
And
drill baby drill เนี่ยเรื่องของการขุดน้ำมันเนี่ยแล้วอเมริกาก็เตรียมที่จะขุดน้ำมันของตัวเองขึ้นมาใช้แล้วนะฮะน่าสนใจนะแล้วน้ำมันโลกจะเป็นอย่างไรก่อนหน้านี้เนี่ยคุณโจไบเดนไม่ ทำนะ
I will end the electric vehicle mandate on day one.
นี่บอก day one เลยไอ้พวก อี วี car เนี่ยถ้าผมเป็นประธานาธิบดีวันแรกเลยนะเจอกันนะฮะผมเอาแน่
Thereby saving the U S auto industry from complete obliteration, which is happening right now, and saving U S customers thousands and thousands of dollars per car.
เดี๋ยวเราจะ save นะฮะก็มัน save thousand of thousand dollar per car
And right now, as we speak, large factories just started Are being built across the border in Mexico. So
ระหว่างที่เรากำลังพูดอยู่ตอนนี้นะครับ มีโรงงานต่างๆเนี่ย build across the border of Mexico นะครับ build อยู่ตรงขอบเม็กซิโกเนี่ย พูดง่ายโรงงานจีนนั่นแหละนะครับ
With all the other things happening on our border, and they're being built by China to make cars and to sell them into our country.
ก็ไอโรงงานนั่นนะ they built by China นะก็ถูกสร้างโดยประเทศจีนนะก็พูดง่ายคือโรงงานจีนนั่นแหละเขาไปสร้างโรงงานรถไว้นะครับ ตรงขอบตรงเม็กซิโกนะครับ เตรียมพร้อมที่จะส่งรถราคาถูก แล้วก็ไม่โดนกำแพงภาษีเนี่ยเข้ามาสู่สหรัฐอเมริกานะแล้วก็ทำให้คนอเมริกาตกงานกันวุ่นวายนะฮะ
No tax, no anything.
No tax, no anything.
The United Auto Workers ought to be ashamed for allowing this to happen. And
มันคงเป็นเรื่องที่น่าน่าอัปยศมากๆเลยนะที่จะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะฮะประมาณนี้
The leader of the United Auto Workers should be fired immediately, and every single auto worker, union and non-union, should be voting for Donald Trump because we're gonna bring back car manufacturing and we're gonna bring it back fast.
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสหภาพแรงงานคนที่เป็นแรงงานคนไม่เป็นแรงงานต่างๆคุณควรจะต้องโหวตให้โดนัลด์ทรัมป์นะฮะเพราะว่าผมเนี่ยแหละจะเป็นคน bring back นะ industrial เข้ามานะครับพูดง่ายๆเดี๋ยวจะตั้งกำแพงภาษีแบบสุดติ่งเลยนะไม่ว่าโรงงานจีนจะไปตั้งที่เม็กซิโกก็ตามเนี่ยโดนแน่นอนนะภาษีจัดหนักจัดเต็มใส่นะก็ไม่ต้องห่วงแล้วก็เรากำลังจะดึงอุตสาหกรรมกลับสู่ประเทศของเรานะเพราะฉะนั้นทุกคนควรเลือกโดนัลด์ทรัมป์ <laughs> ประมาณนั้น อ่าโอเคอันนี้แค่แปลให้ฟังเฉยๆนะครับอ่ะจบละอ่ะประมาณนี้นะครับนี่ก็บอกเลยมีนิดนึงนะบอกว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการพูดหาเสียงด้วยนะว่าคิมจองอึนเนี่ยคงจะคิดถึงผมอย่างแน่นอนนะฮะคิดถึงผมมากแน่ๆนะฮะผมกลับมาแน่ ตามนั้นนะไม่รู้เอาไงนะ <laughs> ช่วงนี้หาเสียงกันสุดๆเลยนะครับ